ถ้าได้ถึง 1 วัน 2 ล้านวิว หนูจะเอาอะไรลูก
หล้าบ่อยาก หล้าอยากได้เป็นสร้อยคอแขนให้
ฮะ
หล้าอยากได้เป็นสร้อยคอแขนให้แม่ หล้าบ่เอาแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าไม่เอาสร้อยคอแล้ว
ใช่
เปลี่ยนเป็นกำไลแขน
กำไลแขนให้แม่
อ๋อ
เป็นรูปหัวใจ
เอาพ่อ
เป็นรูปหัวใจ
อ๋อ เป็นรูปหัวใจ
แม่
โอ้ย ข่อยบ่เงินจะได้เงิน มันสิได้ปานนั้นสินี่ก็ได้
ได้ พ่อเชื่อใจหนู พ่อ
ให้มันจะใส่
เพิ่นให้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ พ่อ FC เพิ่น เพลงบ่ทันได้ออกมาขอเปลี่ยนรางวัลพะนะแม่ติ๋ม เพลงยังไม่ออกมาขอเปลี่ยนรางวัล มันมีด้วยเหรอ อย่างนี้ก็มีเหรอ พ่อ หนูบ่เอาสร้อยคอเลยพ่อ หนูอยากเอาเหรียญแขนให้แม่ เป็นไล่รูปหัวใจ เดี๋ยวอีหล่า อีหล่า เดี๋ยวเพลงคือบ่ทันได้มี เพลงบ่ได้ออกมาเสียได้อยู่ติ ได้เสียหนูโลดพะนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใจนำได้แม่หน่อยเด้อ ดีใจไหมคะ
โอ้ย นี่ก็ได้ จะบอกให้เราดีใจให้มันไง
เจ้าของเพลงยังบ่มั่นใจ
ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ พี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้ว พี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใดพี่น้อง สำหรับคลิปก็ที่เปิดหัวมาเนาะครับผมเนาะ เหมาะสมบ่พี่น้องที่อีหล่าน้อยได้รางวัลลูกกตัญญูดีเด่น ลูกกตัญญูประจำปี ลูกกตัญญูแห่งชาติเนาะพี่น้อง เหมาะสมบ่พี่น้องว่าเนาะครับผม อีหล่าน้อยเนาะพี่น้อง ไปขอบอสโจเนาะพี่น้อง บอกว่าหนูขอเปลี่ยนรางวัลได้บ่เนาะครับผมเนาะ เพราะว่าบอสโจสัญญากับอีหล่าน้อยว่า ถ้าเพลงจบแบบบ่เท่ของบอสเนี่ย ฮอด 2 ล้านวิวภายใน 1 วันเนาะครับผมเนาะ บอสโจจะซื้อทองให้อีหล่าน้อยเส้นหนึ่งเนาะพี่น้อง หนัก 1 บาทเนาะครับผม แล้วก็ซื้อทองอีกเส้นหนึ่ง หนัก 1 บาทให้กับน้องลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะพี่น้องมาจากช่องหลักเนาะพี่น้อง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆ สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปนี้ได้เด้อพี่น้อง ทั้งม่วนทั้งฮาพี่น้อง คลิปนี้เนาะครับผม ผมก็ตัดเอาแค่บางส่วนนิดๆหน่อยๆ พี่น้องมาลงทางช่องเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้อง FC จะเข้าใจเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ต้องขออนุญาตทางช่องนำเด้อเนาะครับผมเนาะ ก็เฮาก็บ่ได้มีเจตนาเนาะพี่น้อง เพื่อเจตนาที่จะดิสเครดิตเนาะพี่น้องเนาะ เฮาแค่อยากส่งเสริมเนาะพี่น้อง เด็กน้อยที่เพิ่นมีความกตัญญู ที่เพิ่นเป็นเด็กฮู้จักความเนาะพี่น้อง คืออีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เฮาอยากส่งเสริมให้พี่น้อง FC เนาะพี่น้องได้เบิ่งได้ฮู้ ได้รับฟังกันเนาะพี่น้อง ทั่วโลกทั่วประเทศเลยเนาะครับผมเนาะ นี่คือเจตนาที่ตัดเอาบางช่วงบางตอนของหลายๆ ช่อง อาจจะเอามาลงทางช่องเนาะครับผม อันนี้หวังว่า FC หรือว่าเจ้าของคลิปต้นฉบับจะเข้าใจทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนควรบ่ควรจั่งใดก็ให้ พี่น้อง FC อีหลาน้อยตัดสินใจ กันก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับผมค่าแม่นจะด่าก็อย่าด่าแรงหลายเด้อพี่น้องเนาะครับผม <laughs> เฮาก็มีความหวังดีและปรารถนาดีต่ออีหลาน้อยแหล้วเนาะครับผมเฮาสื่อสาร ในการที่เฮาตัดคลิปออกมาเฮาจะพยายามสื่อสารไปในทางที่ดีแล้วก็บวกกับอีหลาเป็นแรงบวกเป็นพลังบวกกับอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะ พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้อาจจะได้เบิ่งทางช่องหลักแล้วเนาะครับผมแล้วก็อาจจะได้เบิ่ง คลิปสั้นๆที่ผมตัดมาเนาะครับผมเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้อง ปากก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้อง ส่วนผมคิดว่าเหมาะสมแล้วเนาะพี่น้องที่อีหลาน้อยได้ รางวัลลูกกตัญญูแห่งชาติ รางวัลลูกกตัญญูดีเด่นเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง อีหลาน้อยบอกว่าหนูขอเปลี่ยนรางวัล เปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือ บ่ได้เพื่อเจ้าของเด้ เพื่อให้แม่หน่อย ฟังดีๆเนาะพี่น้อง หนู ขอเปลี่ยนรางวัลจากสร้อย เป็นสร้อยข้อมือแทนได้บ่ บอสโจได้ถามว่าเพราะเป็นหยัง หนูจะให้แม่หน่อยเปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือให้แม่หน่อยได้บ่ว่าซั่นเด้ โอ้เป็นไดพี่น้องเด็กน้อยผู้นี้ ผมบอกแล้วบ่เสียแรงบ่เสียที่บ่เสียเวลาเนาะพี่น้องที่FC คือจั่งเฮาเนี่ยติดตามเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาผมก็เว้าแทบทุกคลิปเนาะผมว่า รู้สึกว่า คิดบ่ผิดเลยที่มาเป็น FC อีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้องเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะ กับคำเว้าอีหลาน้อย มาขอเปลี่ยนของรางวัลที่บอสโจสัญญาไว้ จากสร้อยคอที่บอสโจสัญญาไว้ว่าจะซื้อให้อีหลาน้อย อีหลาน้อยมาขอเปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือ ให้แม่หน่อยแทน พี่น้องเห็นถึงความกตัญญูของอีหลาน้อยบ่ นี่ละที่ผมก็เลยอยากเอามาเผยแพร่เนาะครับผมอยากให้ทั้งโลกให้ทั้งประเทศเนาะพี่น้อง ได้เห็นถึงความกตัญญูของอีหลาน้อยล่ะเนาะครับผมเนาะว่าอีหลาน้อยมีความกตัญญูปานใดเนาะครับผมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อีหลาน้อยหามา ได้มา อีหลาน้อยก็หามาเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อกับแม่เพื่อน้องเนาะครับผมเนาะ ของอีหลาน้อย เพื่อครอบครัวใหญ่ ก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะครับผมเนาะ เพื่อทุกคนในวงแหมพี่น้อง นี่ล่ะเด็กน้อยผู้หนึ่งพี่น้องเด็กน้อยอายุ16พี่น้องเบิ่งความคิดฟังความคิดเพิ่นดู ผู้ใหญ่บางคนก็ยังคิดบ่ได้คือจั่งอีหลาน้อยเลยพี่น้อง เด็กน้อยผู้นี้มีความกตัญญูหลาย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้างหลาย มีความเมตตากรุณาหลายต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อเพื่อนร่วมโลกเนาะพี่น้อง ที่ผมก็เคยเสนอไปแล้วเนาะครับผมเนาะ ส่วนพี่น้อง FC อีหล่าน้อยมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ ก็ต้องฝากช่องไว้นำแน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะพี่น้อง แล้วก็กดบักกะโลงไว้นำแน่เนาะครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมซอยกันเข้าไปฟังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็เพลงเลือกเขาซะอ้ายของอีหล่าน้อยเนาะพี่น้อง ดัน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 เนาะพี่น้อง ยอดวิวเนาะพี่น้อง ให้ทะลุ 10 ล้าน 100 ล้านไปเลยเนาะครับผมเนาะ อย่าให้ยอดวิวหยุดนิ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ฝากเพลงของบอสโจไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ เพลงจบแบบบ่เท่เนาะพี่น้องเนาะ ดัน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 พี่น้อง ให้ถึงยอด 1 วัน 2 ล้านวิวเนาะครับผมเนาะ เพื่อคว้าทอง 1 บาทมาให้อีหล่าน้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าคลิปนี้สิได้ปล่อยมื้อใด บอสโจอาจสิปล่อยเพลงแล้วมื้อหนึ่งสองมื้อ หรือว่า 3 มื้อ 4 มื้อ ก็เฮาก็บ่ทันได้ฮู้เนาะว่าคลิปนี้จะได้ลงมื้อใดเนาะครับผม เพราะว่ามื้อหนึ่งเฮาอาจจะอัดคลิปไว้ได้หลายคลิปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอาจสิทยอยลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเนาะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ฝาก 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 ฝากทางช่องผมเนาะพี่น้อง ทางเพลงอีหล่าน้อย แล้วก็เพลงของบอสโจเนาะพี่น้อง แล้วก็ต้องขอขอบคุณเนาะพี่น้อง ทางต้นคลิปเนาะพี่น้อง ต้นฉบับเนาะพี่น้อง นั่นก็คือทางช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผม ต้องขออนุญาตเด้อ ตัดคลิปบางส่วนของทางช่องเพิ่นมาลงเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องหลายคนจะเข้าใจเนาะ FC อีหล่าน้อยหลายคนจะเข้าใจกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะครับผม ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ